ตี๋เย็นตาโฟประตูผีปรุงรสชาติเองที่ร้านจะรสจัดที่สุดรับประกันในกรุงเทพไม่มีแบบนี้ ตั้งแต่ต้นตำรับแล้วถึงรุ่นเราก็ประมาณ สามสี่ รุ่นเตี่ยแม่พี่สาวแล้วก็มารุ่นเราคงสูตรเดิมครับรสชาติจัดจ้านเหมือนเดิม เพราะที่ร้านจะขายดีไม่มีของตกค้างนับไม่ไหวก็หลักพันน่ะความสามารถก็ได้เท่านี้แต่บริการรวดเร็วไม่รู้จำนวนคิวนะแต่ถือว่าคนจะเยอะตลอด
ผ่อนมือถือ ผ่อนไปใช้ไป อาชีพไหนก็ผ่อนได้ที่ Salmon Phone
สวัสดีครับเฮียตี๋เย็นตาโฟเจ้าของร้านตี๋เย็นตาโฟสาขาประตูผี ก็ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวมาอยู่ตรงนี้ก็ยี่สิบเจ็ดปีแล้วรับต่อจาก พ่อแม่เตี่ยแม่ใช่ครับขายเย็นตาโฟแต่แรกเลยคงสูตรเดิมครับรสชาติจัดจ้านเหมือนเดิม ก็ดีมาตลอดครับผ่านโควิดมาได้ก็โอเคเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้มยำน้ำข้นต้มยำกุ้งก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แต่เน้นที่เย็นตาโฟต้มยำก็มีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งหือกล้วยเกี๊ยวปลาหลายอย่างครับ ก็ต้องดูที่ว่ามันสดตลอดแล้วไม่มีตกค้างเพราะที่ร้านจะขายดีไม่มีของตกค้างไม่เคยนับไม่ไหวก็หลักพันน่ะความสามารถก็ได้เท่านี้แต่บริการรวดเร็วไม่รู้จำนวนคิวนะแต่ถือว่าคนจะเยอะตลอดน่าจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ส่วนใหญ่บางวันก็ต่อคิวบางวันก็สบายๆลูกค้าจะเยอะส่วนใหญ่จะรู้จักหมดลูกค้าประจำจรก็มีก็ค้าค้ากันไป สามสิบกิโลอัพก็ไม่เรียกว่าหมดอะเพราะว่ามันมีเสริมตลอดหกโมงห้าโมงครึ่งถึงตีสองครึ่งแน่นอนเย็นตาโฟต้มยำปรุงรสชาติเองที่อื่นไม่มีรสจัดแบบนี้ที่นี่จะรสจัดจ้านมากสำหรับเด็กวัยรุ่นยี่สิบสามสิบกว่าอย่างเงี้ยกำลังกินไหวแต่ว่าเย็นตาโฟที่ร้านจะรสจัดที่สุดรับประกันในกรุงเทพไม่มีแบบนี้ก็โอเคครับดีทุกวันต่างชาติมากินก็จะบอกว่าไม่ใส่พริกเผ็ดน้อยตามกำลังของเขาที่กินเผ็ดได้ มันเป็นอาชีพที่ถนัดที่สุด ไม่เคยมีอาชีพอื่นตั้งแต่ต้นตำรับแล้วถึงรุ่นเราก็ประมาณ สามสี่ รุ่นเตี่ยแม่พี่สาวแล้วก็มารุ่นเราคิดจะทำอะไรก็ต้องให้ประสบความสำเร็จคิดได้ก็ต้องทำได้มีความตั้งใจทำให้ดีทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จครับ ทุกท่านที่ยังไม่เคยมาทานร้านตี๋เย็นตาโฟแยกประตูผีเชิญได้นะครับเปิดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งถึงตีสองครึ่งไม่มีวันหยุดครับสี่แยกประตูผีเลยครับเบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หก หก เก้า สอง ครับลูกค้าท่านใดผ่านไปผ่านมาเรียนเชิญนะครับเป็นเย็นตาโฟที่รสจัดจ้านที่สุด
ผ่อนมือถือ ผ่อนไปใช้ไป อาชีพไหนก็ผ่อนได้ที่ Salmon Phone